ฟังได้
สวัสดีครับ วันนี้ผมมา แชร์ประสบการณ์ครับผม โทรทัศน์ ขึ้นไม่มีสัญญาณครับ วันก่อนผมมาปรับหน้าจาน มุมก้มเงยแล้วครับ ก็ดูได้ปกติ ประมาณเราลูกค้าก็ปิดเครื่องไว้ประมาณ ผมมาทำช่วงเช้า ปิดเครื่องไว้สี่โมงเย็นลูกค้าก็มาเปิดรับชมได้ปกติ แต่พอวันรุ่งขึ้นดูไม่ได้ วัน วันนี้ ผมมาดูอ๋อก็ดูได้ปกติ อาการคือ ดูได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม ก็ อาการประมาณนี้นะครับผม ครับแม่แม่ลองเว่าเอานะครับเอาภาษาลาวนี่แหละครับ ภาษาอีสานนี่แหละครับ
เว้าจั่งใดล่ะเว้าว่าโทรทัศน์นี่บ่
แม่นอาการที่มันเป็นครับ
แม่นอาการมันเป็นก็ยามยามช่างมาเฮ็ดก็เบิ่งได้ตอนแลงมาหลานเลิกเรียนมาก็มาเบิ่งการ์ตูน แต่ว่ายามมื้อคืนทุ่มกว่าๆนี่ว่าสิเบิ่งหนัง เปิดบ่มีภาพว่าบ่มีสัญญาณ ก็โทรไปหาช่างให้ช่างมาเบิ่งให้ แต่ช่างมาแล้วมันเบิ่งได้ <laughs> บัดเจ้าของเปิดเองก็เบิ่งบ่ได้ล่ะติ บัดเดี๋ยวนี้เนี่ยช่างมาก็เบิ่งได้จั่งซี้อยู่นี่แต่ว่ามันเป็นหยังบุบัดนี้
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเสียนะครับ ก็คือ ตอนแรกที่ผมมาคือดูไม่ได้นะครับ ผมไปจับ ผมไปปรับมุมก้มเงยที่จานดาวเทียม ก็รับชมได้นะครับ พอวันรุ่งขึ้นมาดูไม่ได้อะ พอวันรุ่งขึ้นมาอีกดูได้ มารับชมวิธีแก้ไขกันเลยครับผม
น่าสิเป็นคนจั่งซั้นแต่ว่า
โทรทัศน์อยู่ข้างในนะครับ ผมก็ไล่ดูสายมาเจอข้อต่อหนึ่งจุดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรื้อดูข้อต่อครับผม เดี๋ยวผมแก้จุดนี้ใหม่นะครับ ข้อต่อข้อต่อไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าหัวต่อใหม่ครับผม จากเดิมที่เป็น ต่อธรรมดา เทปพันสายพันไว้นะครับ ผมก็จะใส่ หัว เอฟ ไท กับ หัวต่อ หัว เอฟ ไท นะครับ ตัวต่อหัว เอฟ ไท กับหัว เอฟ ไท ใส่เข้าไปครับผม แล้วก็ปอกสายนำสัญญาณก่อนนะครับ แล้วก็ขูด ครับผม ก็ใส่หัว F-Type เข้าไปเข้าไปเลยครับผม แล้วก็หมุน เทปพันครับผม
วิธีเข้าหัว F-Type ครับ เราก็ปอกสาย นำสัญญาณ อาร์ จี หก นะครับ ฉนวนนอกครับ ประมาณเกือบหนึ่งข้อนิ้วครับผม จากนั้นก็ ขูด ตาข่ายอลูมิเนียมตาข่ายหน่อยๆครับผม แล้วก็ลูดลูดตาข่ายกลับมาให้ให้สุดกับฉนวนครับผม จากนั้นเราก็ เว้นระยะห่างอีกนิดนึงครับผม เราก็ปอกฉนวนกันความร้อนออกครับ ส่วนฟอยล์ที่หุ้ม ฉนวนกันความร้อนก็ปอกออกด้วยกันนะครับ จากนั้นก็ขูดลวดทองแดงครับผม ลวดทองแดง นำสัญญาณความถี่ และไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนอลูมิเนียมตะข่ายก็ป้องกันสัญญาณรบกวนครับ จากนั้นก็นำหัว F-Type มาหมุนเข้าเลยครับผม ลวดทองแดงก็จะยื่นยาวออกมากว่าหัว F-Type ประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ขูดลวดทองแดงอีกหน่อยครับ พันด้วยเทปครับผม การเข้าหัวนี่ไม่ว่าจะเป็นตรงตำแหน่งกล่องรับสัญญาณ หรือข้อต่อหรือหัว แอล เอ็น บี ก็เข้าแบบนี้นะครับผม
พอเราเข้าหัว F-Type แล้วเราก็ใส่หัวต่อ F-Type นะครับ แน่นพอๆตึงมือก็พอนะครับ
ขึ้นไปเทิงเรือนเรานี่ไปได้ แม่นข้าง
พอเราเข้าหัว F-Type หัวต่อ F-Type เสร็จแล้วเราก็เทปพันให้เรียบร้อยนะครับ